สวัสดีทุกท่าน ผมก็ได้เตรียมออกไปเก็บบางสิ่งบางอย่างถวายพระอาจารย์นะท่าน พระอาจารย์อยากได้นะพี่น้องเอ้ย อาจารย์อยากจะได้ต้นตะขบนะพี่น้องเอ้ย เอาไว้ให้นกนะท่าน กินหมากของต้นตะขบนะท่าน อยากเอาไปปลูกที่สำนักสงฆ์ที่บ้านโพนม่วงนะท่าน ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปขุดเอาต้นกล้าของตะขบเนี่ยไปฝากพระอาจารย์ ไปถวายสิ ไป ในระหว่างนั้นก็ถูถนนไปเลยนะท่าน เจอตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะว่าน้ำกัดเซาะบ่อยช่วงนี้ เจอตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อก็ถูไปเลยนะ เนี่ยถนนตรงนี้นะ รถ 10 ล้อเหยียบทุกท่าน นี่ เห็นไหม เนี่ยรถ 10 ล้อเหยียบเป็นร่อง เดี๋ยวเราจัดการถูนะ ให้มันเรียบหน่อย ไคแน่แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยววิ่งเกียร์ 2 ได้ปะนี่ได้ เดี๋ยวผมก็จะมาซ่อมถนนทางข้ามนะ ซึ่งถนนทางหลักเนี่ยมันขาดนะท่าน เนื่องจากน้ำกัดเซาะ ตรงนี้เนี่ยช่วงหน้าแล้งผมก็มาดันใส่นะท่าน แล้วทีนี้มันมีตรงนี้ นี่ตรงคอสะพานนะท่าน มันมีเป็นหลุม น้ำมันลงตรงนี้ แล้วมันจะทำให้สะพานเนี่ยขาดในอนาคตนะท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย หลุมตรงเนี้ย เราต้องปิดนะท่าน เราต้องปิดเอาไว้เพื่อไม่ให้สะพานเนี่ยมันพัง แล้วก็ตรงนี้เนี่ย มันเป็นหลุม ผมเอามาถมแล้วรอบนึง ตอนนั้นผมดันช่วงหน้าแล้งนะท่าน ไม่ได้ดันหน้าฝน ทีนี้ผมก็จะมาดันหน้าฝน เพื่อดินมันจะนุ่มนะท่าน มันจะดันง่าย เดี๋ยวดันเอาดินมากองไว้ตรงนี้ เพื่อไม่ให้น้ำมันมาขังตรงนี้ ช่วงหน้าแล้งก็มาทำแล้วรอบนึง เนี่ยช่วงหน้าฝนมันดันง่ายนะพี่น้องเอ้ย ไม่ให้คอสะพานมันน้ำลงตรงนั้นนะท่าน เดี๋ยวสะพานจะขาด เดี๋ยวโกยดินมาใส่นะ ตรงนี้ไม่ให้มันต่ำนะท่าน ให้มันสูงเข้าไว้ รอบก่อนตรงนี้ก็ไปไม่ได้ ผมเอาดินมาใส่ช่วงหน้าแล้ง ผมโกยดิน เอาคันนี้แหละโกย โกยดินไปใส่ ดินตรงนี้แข็งนะพี่น้องเอ้ย เป็นดินแข็ง เพราะว่ามันเป็นทางรถวิ่งตรงนี้ ดินมันก็เลยแข็ง มันอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าคอสะพานต่ำ พอคอสะพานต่ำแล้วมันทำให้สะพานเนี่ยจะพังในอนาคต โอเค เรียบร้อย นี่ทุกท่าน เรียบร้อยดี เวลารถเที่ยวไปเที่ยวมาก็สะดวกหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ป้องกันสะพานด้วย มันทรุดแล้วท่านนี่ มันมีหลุม น้ำมันซึมลงไปใต้ดินนะ เออ โอ้ จริงๆ ต้องโกยมาใส่หลุมตรงนี้หน่อยนึงเนาะ เออ เดี๋ยวกลับไปใหม่ เดี๋ยวโกยไปใส่หลุมหน่อยนึงนะ โอเค ทุกท่าน เดี๋ยวโกยใส่หลุมก่อน